สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเรานะคะ ทุกวันนี้เราเหมือนอยู่ในโลกออนไลน์กันแทบจะตลอดเวลาเลยเนาะมันก็สะดวกดีนะคะ แต่หลายคนน่าจะเริ่มรู้สึก ให้คล้ายกันว่าชีวิตมันเริ่มไม่สมดุลหรือเปล่า วันนี้เราเลยจะมาชวนคุยเรื่องดิจิ t a ลดีท็อกซ์กันค่ะ โดยอิงจากบทความชิ้นหนึ่งชื่อ Digital Detox วิธีรักษาสมดุลชีวิตในโลกที่เชื่อมต่อตลอดเวลาค่ะ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะมาดูกันค่ะว่า บทความนี้เขาพูดถึงผลกระทบอะไรบ้างจากการที่เราอาจจะใช้เทคโนโลยีมากไป แล้วก็มีแนวทางหรือวิธีปฏิบัติอะไรที่มันจับต้องได้จริง ๆ บ้าง ที่จะช่วยให้เรากลับมาสมดุลได้นะคะ ไม่ใช่แค่บอกว่าลดเวลาหน้าจอเฉยๆ
ครับ คือจริง ๆ ประเด็นดิจิทัลดีท็อกซ์เนี่ยสำคัญขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะครับ เหตุผลหลักๆ เลย ก็เพราะว่าผลกระทบมันเริ่มชัดเจนขึ้นในชีวิตประจำวันของหลายๆคนนะครับ ลองสังเกตตัวเองง่าย ๆ ก็ได้ครับ ไอความรู้สึกเหมือน แบบว่าติดโซเชียลเลื่อนฟีดไม่หยุด หรือบางทีก็รู้สึกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หรือแม้กระทั่งเรื่องคุณภาพการนอนที่บทความก็ชี้ว่ามันแย่ลง ตื่นมาแล้วไม่ค่อยสดชื่น ครับ สิ่งเหล่านี้มันเป็นสัญญาณที่ ค่อนข้างตรงกับที่หลายคนกำลังเจออยู่เลยนะครับ มันเหมือนบอกว่า เออ ถึงเวลาต้องมาดูเรื่องนี้กันหน่อยแล้ว
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเราลองมาเจาะลึกเรื่องผลกระทบที่ว่านี้กันหน่อยดีไหมคะ ว่าบทความเขาพูดถึงอะไรเป็นพิเศษบ้าง
คือสมองเราเนี่ยจริง ๆ มันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้สลับเรื่อง สลับแอป สลับข้อมูลไปมาตลอดเวลาขนาดนั้นนะครับพอเราใช้งานแบบนี้ต่อเนื่องนานๆเข้า มันส่งผลต่อสมาธิเราโดยตรงเลยทำให้เราแบบโฟกัสอะไรได้สั้นลง แล้วบางทีก็กระทบความจำระยะสั้นด้วยซ้ำไปครับ
เรื่องสมาธิสั้นลงนี่เห็นด้วยมากๆเลยค่ะ แล้วด้านอารมณ์ล่ะคะมีพูดถึงไหมคะ เห็นเมื่อกี้เกริ่นๆเรื่องการเปรียบเทียบ
มีครับ ประเด็นนี้ก็ชัดเจนมากเหมือนกัน บทความเขาเรียกว่ากับดักการเปรียบเทียบทางโซเชียลครับ คือการที่เราเห็นแต่ชีวิตด้านที่สวยงาม หรือด้านที่เขาคัดมาแล้วของคนอื่นบนออนไลน์นะครับ มันส่งผลโดยตรงเลยนะครับ ต่อความรู้สึกนับถือตัวเองทำให้เกิดความกังวล ไม่พอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ ซึ่งตรงนี้มันน่ากลัวนิดนึง เพราะมันเกิดขึ้นเงียบๆแต่ส่งผลลึกเหมือนกันครับ
จริงด้วยค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องเสียเวลาเนอะแต่กระทบใจเราตรงๆเลย แล้วเรื่องนอนล่ะคะ ที่พูดถึงตอนแรก บทความขยายความยังไงบ้างคะ นอกเหนือเรื่องแสงสีฟ้าจากจอ
ครับ นอกเหนือจากเรื่องแสงสีฟ้าที่เรารู้กันว่ามันรบกวนการหลั่งเมลาโทนิน ฮอร์โมนการนอนหลับแล้วเนี่ย บทความยังเน้นเรื่องสภาวะจิตใจที่ตื่นตัวตลอดเวลาด้วยครับ คือถึงแม้เราจะปิดจอไปแล้วนะ แต่สมองเรามันยังคิดเรื่องงาน เรื่องข้อความ เรื่องนู่นนี่ที่เราเพิ่งเห็นมา มันทำให้ร่างกายเราไม่ได้เข้าสู่โหมดพักผ่อนจริง ๆ จังๆสักที อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหลักเลยครับที่ทำให้คุณภาพการนอนเราแย่ลง
โห ฟังดูแล้วผลกระทบมันรอบด้านกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะคะเนี่ย โอเคค่ะ พอรู้ปัญหาแล้ว แล้วทางแก้ล่ะคะ บทความเขาเสนอแนวทางอะไรที่น่าสนใจบ้างที่ไม่ใช่แค่บอกว่าให้วางมือถือลงเฉยๆ
ครับ บทความเขาเน้นว่ามันไม่ใช่การตัดขาดไปเลยนะครับ แต่เป็นการใช้งานอย่างมีสติ หรือ mindful usage มีเทคนิคที่น่าสนใจอยู่หลายอย่างเลย อย่างแรกคือการสร้างพื้นที่ปลอดเทคโนโลยี หรือ Tech Free Zones ในบ้านเราเอง เช่นกำหนดไปเลยว่าห้องนอน หรือว่าโต๊ะกินข้าว เป็นเขตที่ห้ามใช้อุปกรณ์ดิจิทัลนะ เพื่อส่งเสริมให้เราได้พักผ่อนจริง ๆ หรือว่าได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างจริงๆอะครับ
เทคนิค Tech Free Zones นี่น่าสนใจมากค่ะ ฟังดูทำได้จริงด้วย มีอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีครับ อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การจัดการการแจ้งเตือนหรือ notification management ครับ บทความแนะนำให้เราลองเข้าไปตั้งค่าเลย ปิดการแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็นจริง ๆ ออกให้หมด เหลือไว้เฉพาะอันที่มันด่วนหรือสำคัญกับเราจริง ๆ เพื่อให้เราเป็นฝ่ายควบคุมไงครับว่าจะเช็คเมื่อไหร่ ไม่ใช่ถูกดึงความสนใจไปตลอดเวลา
อันนี้โดนใจมากเลยค่ะ เสียงแจ้งเตือนนี่แหละตัวดึงสมาธิชั้นดีเลย
ใช่เลยครับ แล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งคือ การจัดตารางเวลาใช้งานครับ scheduling screen time แทนที่เราจะหยิบมือถือมาเช็คทุกครั้งที่ว่าง หรือทุกครั้งที่มันมีแจ้งเตือนเข้ามา ให้ลองกำหนดเวลาไปเลย เช่นอาจจะเช็คโซเชียลมีเดียตอนพักเที่ยงครึ่งชั่วโมงนะ หรือเช็คอีเมลแค่ตอนเช้ากับตอนเย็นพอ แบบนี้มันช่วยลดการใช้งานแบบไม่รู้ตัวได้เยอะเลยครับ แล้วก็ทำให้เราเหมือนได้ควบคุมเวลาของตัวเองกลับมา
สรุปแล้วนะคะ จากที่เราเจาะลึกบทความนี้กันมาเนี่ย หัวใจหลักของดิจิทัลดีท็อกซ์จริง ๆ มันไม่ใช่การหักดิบ หรือการต่อต้านเทคโนโลยีไปเลยเนาะแต่มันคือการกลับมาทบทวนตัวเอง แล้วก็เรียนรู้ที่จะใช้เครื่องมือเหล่านี้อย่างเท่าทัน อย่างมีสติ และที่สำคัญคือเลือกใช้ให้มันเกิดประโยชน์ เพื่อให้เรากลับมาหาสมดุลชีวิตได้จริง ๆ แล้วก็กลับมาเชื่อมต่อกับสิ่งรอบตัว ในโลกแห่งความเป็นจริงได้อย่างมีความหมายมากขึ้นด้วยค่ะ
ถูกต้องเลยครับ มันคือการปรับจูนความสัมพันธ์ของเรากับเทคโนโลยีกันใหม่นั่นเอง และจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ ผมก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดหนึ่งนะครับ ให้ลองกลับไปพิจารณากันดูว่า ระหว่างการเชื่อมต่อที่เรามีเยอะแยะมากมายเลยในโลกออนไลน์เนี่ย กับการเชื่อมต่อที่เรามีกับตัวเองจริง ๆ กับคนรอบข้างกับโลกภายนอกจริง ๆ การเชื่อมต่อแบบไหนกันแน่ ที่มันให้ความหมายและเติมเต็มชีวิตของเราได้อย่างแท้จริงครับ